โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Stonger นะครับ วันนี้ Stonger นะครับจะมาสอนเกี่ยวกับระบบของ การซูมเล็งนะครับ ก็คือ เป็นการซูมเล็งแบบระยะที่ 1 ก่อนนะครับ แล้วก็ เป้ายิงของตัว widget นะครับ โอเค ตอนแรกเราจะไปทำการ content ตรงนี้นะครับ ไปที่ widget ตรงนี้ แล้วก็ผมไปที่ me ตัวนี้ก็คือตัวที่เป็นหน้าตัว character ของเรานะครับ ซึ่งใครตั้งชื่ออะไรก็ไปตามนั้นเลย ตอนนี้ผมจะหาตัว ที่เป็นborder ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้มั้ง คือไอตรงนี้ครับ ก็คือทุกคนจะไปหาโหลดตัว cursor ตัวพวก เป้าปืนจากรูป PNG ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใช้ ตัวนี้แล้วกัน ก็คือว่าไม่ได้ไปหารูปมา แค่ทำให้ทุกคนดูนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็จะเลือกเป็น จุดตรงกลาง นะครับ ก็เราจะเลือกให้ตัวนี้อยู่ตรงกลางนะครับ ไม่งั้นมันจะแหกนะครับ ตอนนี้ผมก็จะลากให้มันอยู่ประมาณตรงกลาง แล้วก็ทำให้มันเล็กๆหน่อย ประมาณนี้ ผมก็จะทำแบบแมนนวลไปเลยนะ ผมไม่ได้ทำแบบให้มันดูดีสักเท่าไหร่ โอเค ไม่แน่ใจนะว่าใหญ่ไปเปล่า เราต้องไปดูนะครับ โอเค ตอนนี้มันก็จะใหญ่ไปนิดนึง เดี๋ยวเราไปทำให้มันเล็กลงอีกนิดนึงก่อน ผมเอาเป็นจุดๆแล้วกัน จุดๆง่ายๆ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ โอเค ตรงนี้ตรง text box นี่ก็เดี๋ยวแหก เดี๋ยวเราไปกดตรงนี้ก่อน แล้วเราก็เลือกตรงซ้ายล่าง compile save โอเค ตอนนี้เราก็จะได้จุดมาแล้วนะครับ ซึ่งมันจะดูแปลกๆไปนิดนึง แต่ว่าก็ได้อยู่นะ สำหรับผมเอาแค่นี้พอ แล้วเราก็ จะไปทำการสร้างตัวเล็งนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ไปที่ Event Graph แล้วก็ เลือก ตรงที่ว่างแล้วก็พิมพ์คำว่า light mouse button ตรงนี้ แล้วเราก็ จะทำการเล็งตรงนี้ก็คือคลิกขวาแล้วเราก็จะทำการเล็งนะครับ จากนั้นเราก็ทำการสร้างตัว add timeline ก่อน add timeline ตั้งชื่อ ผมไม่ตั้งแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจตั้งละ โอเค เอาไว้ประมาณนี้ ไทม์ไลน์ศูนย์นั่นแหละ ก็ double click เข้าไปนะครับ สร้างตัวนี้เป็น 1 นาที เอ้ย 1 วิ แล้วก็ add fort ตรงนี้มา จากนั้นคลิกขวาตรงนี้ครับ แล้วก็ add key แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น0เดี๋ยวผมบอกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกงานก่อน โอเค โอเค ตัวนี้นะครับ ก็คือ 1 วินาทีของเราเนี่ย ก็คือเราจะทำการเล็งปืนนะครับ ก็คือจาก 1 วินาทีเนี่ย ระหว่างที่เริ่มต้นการทำงานและจบการทำงานเนี่ย ให้มัน smooth กัน ซึ่งทุกคนน่าจะพยายามทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็ timeline เป็น0ตรงนี้ time 0ก่อนนะครับ จาก 1 วิ เริ่มตั้งแต่ 0 วิอันนี้น่าจะเข้าใจนะ แล้วก็ value ตรงนี้เดี๋ยวผมบอก เราไปที่ viewport ตรงนี้ก่อน โอเค แล้วเราก็จะทำการสร้างตรงนี้นะครับ ก็คือกล้องตรงนี้นะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ field of view ตอนแรกเราจะเป็น 90 องศาใช่ไหม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น 60 60 ก่อนนะ แล้วก็ command save ตอนนี้คือ add timeline เราค้างไว้ก่อนนะ อยู่ไป โอเค เราจะอยู่หน้านี้แล้ว เดี๋ยวเราไปเล็งก่อน คุณคิดว่าเล็งประมาณนี้มันโอเคไหม ถ้าคุณคิดว่ามันซูมโอเคแล้วนะครับ เราก็จะจำไว้ว่าเราเลือกที่ 60 นะครับ ก็คือเราจะทำการซูมจาก 90 เนี่ยไป 60 ซึ่งจะซูมยังไงให้มันแบบ smooth นะครับ จาก 90 ไปถึง 60 ตอนแรกเรา 90 อยู่ใช่ไหม ถ้าเรากดปรับเป็น 60 นี้เลย มันจะแบบภาพกระตุกครับ มันก็จะกระตุกปุ๊บไปเลยนะครับ เราก็จะทำการสร้าง add timeline ตรงนี้ ซึ่งใครถ้าไม่อยากทำตรงนี้ก็ไปเซตตรงนี้เลย เซตตรงนี้เป็น 60 เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้เราก็จะทำการสร้างไทม์ไลน์ต่อนะ เราก็จะกดตรงนี้ครับ จาก 0 เวลาที่ 0 นะครับ Value คือตอนเริ่มต้นนะครับของ value ก็คือค่าของที่เราจะทำตรงนี้ เริ่มต้นของมันคือ 90 โอเค ลอยขึ้นไปไหนไม่รู้ ช่างมัน ตอนนี้จุดจบของมันก็คือเราจะให้อยู่ที่ 1 วิ ซึ่งเราตั้งไว้ 1 วินะครับ value ตรงนี้เราจะให้เป็น 60 โอเค แล้วก็ทำการกดตรงนี้นะครับ เอาคลิกตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ มันจะมองเห็นนะครับ ก็คือซูมถอยออก แล้วเรากดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า เอ้ย ไม่ใช่พิมพ์ คลิกขวา แล้วก็ auto นะครับ คลิกขวาตรงนี้แล้วก็ auto ซึ่งให้มัน smooth auto นะครับแบบ smooth โค้งๆนี้เลย โอเค compile save แล้วก็ไปที่ event เหมือนเดิม เราก็จะได้โซนตรงนี้มาแล้ว นี่มันจะโผล่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการ เดี๋ยวผมเลือกก่อน set เราจะลากตัวนี้มา set เราพิมพ์ตามนี้เลย field of follow camera ก็คือตัว camera นะครับ แล้วเราจะตัวนี้ก็ได้ set set โอเค แล้วเราจะอย่างที่ผมบอกที่ทุกคนบอกว่าจะไม่เอาไทม์ไลน์ก็ได้ก็คือเราลบไปแล้วเราก็พิมพ์ตรงนี้เป็น 60 เลยก็ได้ แต่ถ้าทุกคนจะทำให้มัน smooth ก็ ทำอันนี้เลย แล้วเราก็ลากตรงนี้ครับ ก็คือค่าที่เราทำไว้ลากใส่เข้าไป โอเค แล้วถามว่าเวลาเรา ปล่อยใช่ไหม เราจะให้ซูมกลับเหมือนเดิม ก็คือตรงนี้ครับ มาตรงนี้ แล้วก็ reverse ตรงนี้ reverse ตรงนี้เลย พอเราทำการกดปุ๊บ มันก็จะ play update set field of view ซูมอย่างที่เราต้องการ จากนั้นถ้าเราปล่อย ตัวนี้คือคำว่าปล่อย ปล่อยมันก็จะ reverse กลับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวลอง compile save ดู เดี๋ยวเราไปลองดูนะ กด F โอเค คลิกขวา ฟึบ แล้วก็ยิง ปล่อย ฟึบ ถ้าทุกคนแบบว่า มันดูช้าๆไปใช่ไหม มันดูแบบไม่เร็วเลย มันดูซูมช้ามาก เราจะแก้ตรงนี้เป็น 0.5 ก็ได้ แล้วเราก็เลือกตรงนี้ใหม่เป็น 0.5 แค่นั้น อันนี้จะปรับนานปรับมากปรับน้อยก็ปรับตรงนี้ แล้วก็มาปรับตรงนี้เอา นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ครึ่งวินี่จะเร็วไหม ปึ๊บเอาก็ได้อยู่นะ โอเค ก็ถือว่า smooth อยู่ นะครับ ก็โอเคครับ ก็การเล็งก็ smooth ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ